สวัสดีค่ะ วันนี้มีประสบการณ์ส่วนตัวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือคุณแม่สามีติดโควิดค่ะ แล้วก็ติดสายพันธุ์ใหม่แบบไม่แสดงอาการด้วยนะคะ มีไข้แค่ลุมๆค่ะ ไม่ไอไม่เจ็บคอ สามารถทานข้าวได้ปกติแค่ปวดเมื่อยร่างกายเนาะ ท่านก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองติดโควิดค่ะ ก็เลยทานยาสมุนไพรฟ้าทะลายโจรไปเนาะ แต่ว่าก็ไม่ทำให้ดีขึ้น ก็เลยตรวจเนาะ พอตรวจเจอว่าเป็นโควิดปุ๊บอะค่ะ ก็พบว่ามีอาการปอดอักเสบนะคะ ติดเชื้อนะคะ แล้วก็มีตับอักเสบด้วยนะ เนื่องจากกินฟ้าทะลายโจรเข้าไปนะคะ ก็คือการรักษาของคุณหมอก็คือพักตับไว้ก่อนค่ะ แต่ว่ามาฆ่าเชื้อทางปอดแทนเนาะ แล้วก็พบว่าคุณแม่เนี่ยค่ะ มีอาการปอดเป็นฝ้าด้วยนะ พอเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งก็ส่งตัวนี้ไปให้ค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นน้ำยาบ้วนปากนะคะ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นจะฆ่าได้เฉพาะแบคทีเรีย แต่ไอเฟสเนี่ยค่ะฆ่าแบคทีเรียได้ด้วย ฆ่าเชื้อไวรัสได้ด้วยนะคะ จะทำให้การติดเชื้อในลำคอลดน้อยลงเนาะ และก็ลดอาการไอด้วย พอคุณแม่ไอหนึ่งก็บอกว่าไอก็บ้วนเลยนะคะ พอบ้วนเสร็จปุ๊บ มันก็จะไม่ไอ พอไม่ไออะค่ะ เชื้อก็จะไม่ลงปอดเนาะ อาการติดเชื้อก็จะน้อยลงด้วยเนาะ อีกตัวช่วยหนึ่งที่หนึ่งส่งไปคือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำผลไม้มากิพลัสนะคะ น้ำผลไม้ตัวนี้จะช่วยเพิ่มออกซิเจนในเลือดของแม่ด้วยนะคะ จะช่วยล้างทำความสะอาดเลือดนะคะ ช่วยเป็นสาร antioxidant นะคะ เพิ่มภูมิให้คุณแม่ด้วย ทำให้เลือดของคุณแม่สะอาดขึ้น แล้วก็อาการปอดติดเชื้อดีขึ้นด้วยนะคะ ค่าออกซิเจนเพิ่มเป็น เก้าสิบเก้า เลยค่ะ เมื่อทานตัวนี้แล้วเนาะ ส่วนอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นตัวไลฟ์เซนเชียล ไลฟ์เซนเชียลค่ะ เป็นสารอาหาร ห้าสิบ ชนิดนะคะ แล้วก็ใน สาม เม็ดเนี่ยค่ะ ได้กรดอะมิโนครบเลยนะ ให้สาร เอส โอ ดี นะคะ เพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะ คนปกติทานวันละหนึ่งซองค่ะ เพิ่มภูมิคุ้มกัน แต่คุณแม่เป็นโควิดหนึ่งให้ทานเช้าซองเย็นซองนะคะ พอทานได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ก็คุณแม่อาการดีขึ้นมาเลยนะคะ ค่าออกซิเจนในเลือดเพิ่มขึ้น ปอดติดเชื้อลดลงนะคะ และอาการตับอักเสบดีขึ้นด้วยค่ะ หนึ่งชอบมากๆเลย แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ทั้งสองตัวนี้ค่ะ จะช่วยให้ร่างกายของคุณแม่เสริมภูมิด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ติดแล้วหรือยังไม่ติดอ่ะ ก็สามารถดูแลร่างกายตัวเองได้นะคะ ไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วงนะคะ